พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเมื่อวานนี้เรานำเสนอภาพไปชายหาดที่บางแสนน้ำใสแจ๋วอย่างกับมาลดีฟอะค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นบางแสนปกตินานๆทีจะได้เห็นภาพอย่างนี้นะ
แล้วหลังจากนำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่ง SMS มาถามใช่หรือจริงหรือบางแสนใสขนาดนี้เลยหรือ
และเป็นภาพณเวลานี้จริงใช่ไหมจะได้ไปเที่ยวกันนี่ค่ะเอามือจุ่มลงไปในน้ำพี่ไก่เห็นไหมเห็นเส้นลายมือหมดเลยมีคำอธิบายค่ะจากอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์บอกว่านี่คือช่วงหน้าน้ำลมมันจะเปลี่ยนทิศตามมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้กระแสน้ำที่ไหลออกมาจากปากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลไปทางหัวหินไปทางเพชรบุรีแทนเปิดโอกาสให้น้ำจากพัทยาสัตหีบไหลเข้ามาแทนที่และทำให้น้ำทะเลที่บางแสนใสขึ้น
ครับ
พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนมีน้ำดีมาไล่น้ำเสียค่ะ บางแสนจะเป็นอย่างนี้อาจารย์บอกว่าจนกว่าจะหมดช่วงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็คือหมดฤดูหนาว คือช่วงหน้าฝนเนี่ยบางแสนไม่ค่อยสวย
ครับ
มันมีขยะมีแพลงก์ตอนบูมเพราะอันนั้นเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แต่พอเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยค่ะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็เลยเกิดภาพแบบนี้ขึ้นมา อย่างกับมาลดีฟเลย
เอาไปเที่ยวกันได้ถ้ามีกำลังนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจกันหน่อยครับ